เอาละครับก็กลับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับเราก็มาอยู่กับเกม Dynasty Warriors แปด หรือว่าเกมสามก๊กกันอีกเช่นเคยนะครับอากาศหนาวๆแบบนี้เรามาดูสามก๊กกันดีกว่านะครับไปเราก็จะมาต่อกับ mission ที่สี่กันเลยครับ มีชื่อว่ารัฐประหารครับหรือว่ากบฏนั่นเองไปเราก็จะมาเริ่มกันเลยครับ ระดับ Chaos เหมือนเดิม กองกำลังวุยก๊กเนี่ยได้รับชัยชนะที่ยุทธการภูเขาชงฉู่ได้อย่างงดงามนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยโจซองครับไม่มีกลยุทธ์ในการก้าวไปข้างหน้าและล้มเหลวในการยึดแนวรบนะครับ จนวุยก๊กเนี่ยถูกบังคับให้ต้องถอยนะครับถึงจะชนะมาได้เนี่ยแต่มันก็ไร้ค่านะครับและเกิดความสูญเสียอย่างไร้จุดหมาย อย่างไรก็ตามเนี่ยอ๋องแห่งวุยก๊กครับโจหองยังคงนิ่งเงียบเกี่ยวกับความอ่อนแอของโจซองนะครับ หลังจากนั้นนะครับโจซองยังคงดำรงตำแหน่งนายพลหัวหน้าต่อไปนะครับโดยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะงั้น ในขณะเดียวกันครับซือมายี่สุดจะทนให้กับเรื่องตลกพวกนี้ครับและอดทนรอเวลาของเขาอย่างใจเย็น ห้าปีต่อมานะครับซือมายี่ได้ย้ายออกไปหลังจากรอให้โจซองเนี่ยออกจากลั่วหยางหรือว่าลกเอียงนั่นเองครับ เขาได้รวบรวมครอบครัวและคนสนิทของเขาครับไว้ในห้องรับรองส่วนตัวในเมืองลั่วหยางและประกาศว่ากำลังจะเริ่มต้นการทำรัฐประหารเขาจะปลดโจซองไอคนไร้ค่าครับและปฏิรูปวุยก๊กสมัยที่เต็มไปด้วยคนที่มีความสามารถและความทะเยอทะยานถึงเวลาแล้วครับที่ทุกคนเนี่ยจะได้ยินคำพูดของซือมายี่ครับเชื่ออย่างเต็มที่ในความสามารถในการดำเนินตามแผนการ ซือมายี่ซือมาซูซือมาเจียวและจางชุนหัวนะครับจะสังหารคนโง่เขลาที่อาศัยอยู่ในเมืองหลวงให้จงได้ โอเคครับนี่ก็เป็นบทความคร่าวๆนะครับผมก็จะมาขอเลือกเล่นเป็นขุนแม่ของเราเลยครับเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับในบ้านเวลาซือมายี่จะทำอะไรเนี่ยก็ต้องขออนุญาตเธอก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวชีวิตจะหาไม่เอานะ ไป
Whether it's with battles or people, I always get my way.
พวกเราต้องปฏิรูป กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายคนหนึ่งคู่ควรที่จะปกครองแผ่นดิน และลูกชายของเขาก็ดูคู่ควรที่จะเดินตามรอยเท้าของผู้เป็นพ่อเช่นกัน แต่นั่นมันคือทั้งหมดในอดีต พวกเขาไม่คู่ควรกับสิ่งใดอีกต่อไปแล้วล่ะ เราต้องใช้ความสามารถของเราเพื่อฟื้นฟูวุยก๊กให้กลับมายิ่งใหญ่ มันจะไม่ดูน่าเบื่อไปหน่อยแล้วครับ ข้าหมายถึงยังไงโจซองก็ต้องไปแน่นอนนะแต่ว่า ซือมาเจียว สิ่งเหล่านี้มันต้องละเอียดถี่ถ้วนนะ เพื่อให้ไอ้คนโง่เขลาเหล่านี้รู้จุดยืนของตัวเองสักบ้างยังไงล่ะ ให้มันน้อยๆหน่อยไอ้หนุ่มหากว่าเจ้าแสดงความเมตตาต่อพวกเขาสักหน่อยปัญหาในมือของเจ้าก็จะน้อยลงนะ เอาละ เราจะทำลายคนโง่เขลาเหล่านี้และนำวุยก๊กกลับสู่ความรุ่งโรจน์อย่างแท้จริง มาเริ่มกันเลยครับ โดยภารกิจในตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องขับไล่โจซองครับออกจากลั่วหยางหรือว่าลกเอียงออกไปให้ได้นะครับ เพราะซือมายี่เนี่ยเขามองว่าไอ้โจซองเนี่ยมันเป็นคน ล้าสมัยนะครับเป็นพวกหัวโบราณ และหนำซ้ำเนี่ย มันยังที่คิดว่าตัวเองเนี่ยใหญ่ที่สุดในวุยก๊กนะครับมันก็เลยคิดว่าจะยึดอำนาจ แล้วก็ปกครองวุยก๊กเองอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ซือมายี่เห็นว่าไม่ได้นะไอ้นี่มันเป็นภัยคุกคามนะครับหนำซ้ำเนี่ยโจซองนะครับนิสัยเขาก็เหมือนกับมาเจ๊กนะครับที่เก่งแต่ทฤษฎีครับไม่เก่งปฏิบัติ แล้วก็พอไปลงสนามจริงๆแล้วเนี่ยไอ้แผนการที่เขาคิดมาแต่ละอย่างเนี่ยก็คือมันใช้การอะไรไม่ได้เลยนะ ทำให้ซือมายี่เนี่ยมองว่าโจซองเนี่ยไร้ค่าในสายตาเขานะครับก็เลยคิดว่าจะกำจัดทิ้งออกไปนะครับเพื่อที่แผ่นดินเนี่ยจะได้สูงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามีคนแบบเนี้ยอยู่บนแผ่นดินแผ่นดินก็เลยต่ำตรงเลี่ยดินขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็คือมุมมองของซือมายี่นะครับเขาก็จะเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนเป็นคนที่มองการไกลนะครับซือมายี่เนี่ย ความคิดของเขาเนี่ยบางคนก็อาจจะเข้าไม่ถึงครับ <laughs> รวมถึงผมด้วย ความคิดของซือมายี่เนี่ยคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยยากที่จะเข้าถึงนะครับ ก็อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมนะครับที่มีต่อซือมายี่ในความคิดของเขานะครับ
That's a good.
จางชุนหัวนี่ท่าแต่ละอย่างของเธอส่วนมากจะเป็นท่าตึงศัตรูไว้อยู่กับที่นะครับถือว่าเป็นท่าที่ดีนะครับถ้าเกิดว่าเล่นสองคนเนี่ย แต่นี่เราเล่นคนเดียวครับก็ตึงเล่นไปตึงแบบเหงาๆนะครับ โอเคมาใช้นี่เลยครับ สุดยอดมุโซเคลียร์แบบ โคตรเร็ว
This is your last chance to run.
ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยชอบชุดแบบนี้ของเธอสักเท่าไหร่นะครับ ผมจะชอบชุดสีชมพูมากกว่า ที่มันจะมีชุดให้เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเราเล่น story ครับมันไม่มีชุดให้เปลี่ยนถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนชุดก็ต้องไปเล่นใน free mode เอานะ เรียบร้อยเฮ้ยใครวะ สึมาฟูใครวะสึมาฟูอ๋อไอ้ไอ้นั่นปะวะ อ่าสึมาหูหรือเปล่าที่เป็นน้องชายสึมายี่ อ๋อ ทำไมมาเป็นตัวประกอบวะ โอ้น่าสงสารเขานะครับทุกคนนี่มาเป็นโมเดลเป็นของตัวเองหมด <laughs> สึมาหูนี่มาเป็นแค่แม่ทัพธรรมดาธรรมดาเองนะน่าสงสารเขาอยู่เหมือนกันนะ สึมาฟู แล้วทำไมอังกฤษมันแปลเป็นฟู เออช่างมันฮะ เล่นกันต่อ อาวุธของเธอนี่จะก็จะคล้ายๆกับอาวุธของซึมายี่ในภาคหกเลยนะครับ แต่ว่าท่าของเธอมันจะ หลากหลายกว่าสามีของเธอมากเลยนะครับเธอเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าคุมกฎในบ้าน <laughs> เห็นซึมายี่เขาอย่างนี้เนี่ยแต่เขาเป็นคนกลัวเมียนะเว้ย นะครับ อุ้ยอืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยตึงเข้าไปครับ ตึงเข้าไปอย่าได้ขยับหยุดการกระทำอันชั่วช้าของเจ้าก่อน เรียบร้อยนะครับ เวลาซือมายี่เขาไปทำธุระหรือจะไปไหนเนี่ยก็ต้องบอกเธอก่อนเสมอเลยนะครับ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวอยู่ไม่ถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย แล้วก็เธอเนี่ยเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะครับ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก แล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่าคอยให้คำแนะนำซือมายี่อยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าซือมายี่จะทำอะไรก็ตาม เช่นการที่ซือมายี่จะสอนลูกเนี่ย ถ้าเกิดว่า ซือมายี่เขาจะสอนซือมาซูกับซือมาเจียวให้ปกครองแผ่นดินนะครับ เขาก็จะสอนแบบว่าเขาจะอยู่ใกล้ตัวพวกนี้ตลอดครับ แต่จางจุนหัวเนี่ยเขาจะคิดอีกแบบหนึ่ง เขาจะคิดว่าเราต้องปล่อยให้พวกลูกๆของเราเนี่ย เรียนรู้ด้วยตัวเองบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามัวแต่ไปโอ๋มัวแต่ไป อะไรพวกนี้เนี่ย พวกเขาก็ยังไม่โตสักทีครับ อะไรพวกนั้นนะครับ จางจุนหัวเขาจะคิดแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นคนที่ บอกเลยว่า <laughs> ซือมายี่นี่ เดินผ่านนี่ต้องก้มหัวครับ ถ้าเกิดว่ามีสมัยนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามีรูปถ่ายนะครับ ก็ต้องเอารูปของเธอ <laughs> ขึ้นหิ้งแล้วก็บูชาเลยนะครับ ถือว่าเป็นคนที่ใหญ่มาก โอเคครับ ต่อกันเลย นี่เป็นมุโซลอยฟ้าครับ ดูซิเป็นไง อุ้ยตรึงอีกแล้วท่าเธอนี่จะเป็นท่าตรึงศัตรูอยู่กับที่นะครับ อืมอันนี้โอ้โหถ้าเปลี่ยนอาวุธยังต้องตรึงศัตรูนะครับเฮ้ยทำไมทหารไอ้โจซองกับทหารเราสีเหมือนกันเลย ต่างกันแค่เลือดขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ไปกัน ไปกันสามีข้า ไปเร็วไปเร็ว โดยวิธีการปลดล็อกดาวน์ในครั้งนี้นะครับ เราอย่าไปฆ่าโจซองก่อนองครักษ์ของเขาครับสามคน ถ้าเกิดว่าเราไปฆ่าโจซองก่อนเนี่ย แล้วเหลือองครักษ์ของเขาสามคนไว้นะครับ เราก็จะไม่ได้ดาว แล้วก็ต้อง restart เล่นใหม่กันอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกำจัดองครักษ์ของเขาออกไปให้หมดก่อนครับ แล้วก็เก็บลูกชิ้นอย่างเขาเนี่ยไว้กินตอนสุดท้ายนั่นเองครับผม เรียบร้อย เมื่อกี้ซูมายี่เขามุโซนะครับ แต่ว่า <laughs> เบาเหลือเกิน เวลาบอทมันมุโซเนี่ย สังเกตไหมครับว่ามันจะเบากว่าที่เรามุโซมากเลย ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ แล้วเวลาบอทมันเล่นตัวละคร <laughs> พวกเนี้ย มันก็จะชอบแบบตีหยุดตีหยุดตีหยุดแล้วก็ชาร์จท่าสักแป๊บแล้วก็ตีหยุดตีหยุดเงี้ย มันทำทำไมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มันไม่ตีต่อเนื่องไปเลย อืมโอ้ย กันกันอย่างนี้ต้องเจอนี่ครับ เส้นเอ็นกระชากวิญญาณ มานี่มา วิญญาณไม่สะอาดต้องโดนกระชากทิ้งนะครับ <laughs> นั่นแหละเยี่ยม มา มาอีกคนมา วิญญาณไม่สะอาดใช่ไหม มานี่มา กระชากทิ้งไปเลยครับ ทีนี้วิญญาณก็จะขาวสะอาดแล้ว <laughs> เพราะว่าไม่มีวิญญาณอยู่ในร่างแล้ว โอเคไป ไปต่อกันครับ ไปต่อกันเลย นะครับ องครักษ์ทั้งสามคนของเขาเนี่ย ก็จะมาตรงกลางนั่นแหละครับ
Incredible, my lady.
เราก็ต้องรีบเคลื่อนที่ไป
You will try the same Methods in your teaching.
จางชุนหัวนี่เธอจะสนิทกับลูกสะใภ้ของเธอมากนะครับก็คืออ๋องหยวนจีจะสนิทกว่าสามีของเธอแล้วก็ลูกๆของเธออีกนะครับเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับก็เลยเหมือนกับว่าเข้ากันได้อะไรพวกนี้นะ มา เอ้ยไปไหน อุ้ยกาอุน เมื่อกี้เมื่อกี้กาอุนโชว์ลีลาเลยครับ อืมอืมตึงไว้ตึงมันไปครับตึงมันไปเฮ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรโอ้โหตีแต่ละทีโคตรแรงไม่ได้นะ ครับ
This is your last chance to run.
อืม ต้องเจอนี่สุดยอดมุโซ อืมอุ้ยเฮ้ยพอก่อนพอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใช้กำจัดโจซองครับอืม เรียบร้อยไอ้โจซอง ไอ้คนหัวโบราณไอ้คนไร้ค่า ไอ้คนล้าสมัย แกต้องตาย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อุ้ยพูดแรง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 เฮ้ยเปลี่ยนอาวุธ อืม เฮ้ยผมไอ้นี่ดีกว่าล่อให้มันออกห่างๆโจซองกันครับเดี๋ยวมันตาย
I'll take good care of you.
แป๊บนึง อืมนี่เลย
Here's a lullaby for you.
เอ้ยอ้าว จับลูกกระจอกเฉยเลยอ่ะไม่เป็นไรครับ
Sweet dreams.
หนึ่งสองสามสี่เฮ้ย เฮ้ย เราต้องรีบทำเวลาหน่อยครับไม่งั้นเดี๋ยวโจซองมันมันเพ่นมันแนบไป แล้วภารกิจของเราก็จะไม่ผ่านกันนะฮะ อะไร อะไรแล้วเจอนี่หน่อยอาวุธเก่าของสามีข้า <laughs> แต่ในภาคหกเนี่ยที่ให้ซึมายี่มาใช้กรงเล็บแบบนี้ผมก็มองว่ามันเท่ดีนะครับ ก็เท่อยู่แหละ เอาละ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  เฮ้ยโจซองหนีไม่ได้ นี่เลย โกสไรเดอร์มาแล้วจะไปไหน มานี่นี่เลย ให้คนเดียวเลยเนี่ย มา
This is your last chance to run.
โหชอบท่านี้มาก ดูอีกครั้งได้ไหม <laughs> เราเล่นครับ ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นแน่ เป็นแค่ มุกเฉยๆครับเป็นการ entertain คนดู อืมเรียบร้อยครับ เสร็จสิ้น ไปได้ด้วยดี โจซองครับไอ คนที่ทฤษฎีเก่งอย่างเดียวแต่ปฏิบัตินี่ไม่ได้เรื่องเลยนะครับถ้าเกิดว่าเขาได้ครึ่งหนึ่งของพ่อเขาก็ยังดีนะครับโจจินเนี่ย เป็นคนที่เก่งทั้งบู๊แล้วก็บุญนะครับ แต่กับ โจซองเนี่ยรุ่นลูกก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ได้ครึ่งของพ่อเลย กองทัพที่นำโดยซือมายี่นะครับสามารถสยบกองกำลังของโจซองได้สำเร็จนะครับและเข้าควบคุมเมืองลั่วหยางอย่างสมบูรณ์ โจซองถูกปลดจากตำแหน่งหัวหน้านายพลนะครับและครอบครัวของเขาเนี่ยสูญเสียอำนาจและอิทธิพลทั้งหมดไปเลยนะครับ เป็นผลให้ไม่มีใครในวุยก๊กเนี่ยที่จะต่อต้านซือมายี่ได้อีกต่อไปแล้วนะครับ และตัวของซือมายี่นะครับได้ปฏิวัติทหารทั้งหมดในวุยก๊ก เขาจะกำจัดคนโง่เขลาในเส้นทางของเขาให้หมดสิ้นไปนะครับและนำทางการเมืองและการทหารของวุยก๊กไปสู่จุดสูงสุด หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำลายก๊กที่ล้าสมัยไปด้วยครับคืองอกก๊กและจกก๊กเพื่อเปิดเส้นทางยุคใหม่ให้กับแผ่นดินทุกคนที่รับใช้ซือมายี่นะครับรอคอยการเดินทางของเขาตามเส้นทางนั้นอย่างใจจดใจจ่อ อยู่มาวันหนึ่งนะครับบรรดาผู้ที่ติดตามซือมายี่เนี่ยได้รับเชิญให้ไปที่บ้านพักส่วนตัวของเขาทั้งหมดนะครับ พวกเขาจะเริ่มต้นแผนการต่อต้านง่อก๊กและจกก๊กหรือไม่หรือพวกเขาต้องการพาวุยก๊กไปให้สูงขึ้นไปอีก สองพี่น้องครับซือมาเจียวและซือมาซูหายใจเข้าออกเบาบางรอให้พ่อของพวกเขาเนี่ยเอ่ยคำพูด อย่างไรก็ตามนะครับคำพูดที่ออกมาจากปากของซือมายี่เนี่ยเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงที่สุด
<clears throat> Thanks to you all,
ขอ ขอบคุณพวกเจ้า
we have defeated Cao Shuang.
ที่เราได้ เอาชนะโจซองมาได้ สิ่ง นี้พิสูจน์
This has proven to me that your intellect and bravery will be more than enough to lead way in the future.
ให้ข้าเห็นแล้วว่า สติปัญญาและ ความกล้าหาญของพวกเจ้า มีมากเกินพอที่จะเป็นผู้นำวุยก๊กในอนาคต และดัง นั้นข้า
So I...
เอ่อ เอ่อ ดัง นั้นตอนนี้
And so now,
ข้า ต้องการจะประกาศว่า
I wish to announce my withdrawal from public life.
ข้าจะ วางมือจากชีวิต แบบนี้แล้วล่ะ ลูกชายคนโตของข้าซือมาซูจะรับช่วงต่อข้าเองท่านพ่อ
My son, Shi, shall take over for me. Father, why would you choose to do this?
ทำไม ถึงกระทันหันแบบ นี้ล่ะขอรับ พวกเราต้องการท่านนะ
We need you now.
You have grown physically, but not mentally, it would seem.
ลูกชายของแม่เนี่ย เติบโตขึ้นแค่ร่างกายเองเหรอ ไม่ใช่ทางจิตใจเหรอจ๊ะ ลูกแม่โตเป็น
You're grown men, both of you.
ผู้ใหญ่กันแล้วนะทั้ง สองคนเลย
Don't you think it's time that you stood on your own two feet?
ลูกๆก็ต้องยืนด้วย ลำแข้งของตัวเองนะจ๊ะ
Uh,
ก็มัน
well...
ฟัง ข้าให้ดีนะซือมาซูซือมาเจียว
Listen to me. Sure. Zhao.
พวกเจ้าล้วนมีความสามารถแต่
You have talent,
ต้องพยายาม
but you must strive for more.
ให้มากขึ้น อย่าหลง
Be not happy with now,
ระเริงกับปัจจุบันแต่ จงให้คิดถึงวันพรุ่งนี้
but think of tomorrow.
ด้วยความ มุ่งมั่นเท่านั้น
Only with focus will you be able to...
พวก เจ้าจะสามารถท่านคะ
My lord. If you continue to baby them,
หากท่านยังคงโอ๋เด็กๆพวก นี้ต่อไปพวกเขาจะไม่มี
they will never become men.
วันกลายเป็นผู้ใหญ่เลยนะ ข้ารู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะเกิดขึ้น
I knew it would happen,
แต่ไม่คิดว่ามันจะ
but I did not think it would be so soon.
มาเร็วขนาดนี้ไงล่ะ แล้วเจ้าจะทำอะไรต่อแล้ว
What are you going to do, Zhao?
น้องพี่ แล้วท่านหมายถึงอะไรกันเล่า
What do you mean?
ท่านก็รู้นี่ว่า
You know I'll always be there to support you.
ข้าน่ะจะคอยอยู่เคียงข้างท่านเสมอนะ ก็ตามนั่นแหละ
Okay.
โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับขาดตกบกพร่องไปไงเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี ครับ
My role is to see the hidden truth that lies beneath each.